ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่มาเมตตา
ขอบคุณครับ
ลูกชาย
อ๋อลูกชายฮะ
ครับลูกชายครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับโทษทีคุณพ่อ
ผม
พ่อ
74ครับ
74แล้วคุณแม่
73
แล้ว
น้องสาว
น้องสาว
น้องเขย
น้องเขย นี่ใช่ไหมพันตรีอรุณเนี่ย
ฝ่ายทันจ้ะเออยิ้ม
เออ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  ไม่เป็นไร
ดีขึ้นเยอะเลยไหมคะ
ฟื้นฟูค่ะ
เออ
ตอนนี้ก็ฝังเข็มค่ะ ทีนี้ก็เลยต้องฟื้นฟูค่ะ แล้วก็ที่มือข้างซ้ายค่ะ
ข้างซ้าย
อันนี้ก็แบบใช้ได้ดีขึ้นค่ะ เมื่อก่อนยกข้างซ้ายไม่ได้
เออ
เป็นทั้งซีกเลยเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เออ
เป็นแค่แขนอย่างเดียวข้างซ้าย
เออเออเออ
อ๋อค่ะ
เป็นแค่แขน
แต่ว่าเดินได้ค่ะ
อ๋อดี
เดินได้
ไม่ได้ยินแต่ข่าวแต่ไม่เคยก็เลยถือโอกาสมาที่โคราชแล้วก็ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านมากค่ะ
ครับ โทษทีผมผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่23เนาะที่ทำงานของ
ครับ
ท่านผู้พันนี่แหละ
ครับผม
เออ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ก็ ครับผมก็ดูแลกันไปแหละถ้ามีอะไรที่จะให้หน่วยช่วยเหลือก็บอกได้นะครับ
<laughs> ครับผม
ของเยี่ยมจากของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ที่ท่านนี้มาให้นะ
ครับ
โอเค โอเค
ขอบคุณค่ะ
ช่วยกันยกหน่อยก็ได้นะฮะไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับท่าน
ครับ
พี่ต่ายรับค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
หนูเป็นตัวแทนของสมาชิกชมรมแม่บ้านนะคะ
ครับ
ค่ะท่านประธานชมรมแม่บ้าน กองทัพไทยแล้วก็ท่านประธานชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะท่านก็ห่วงใยค่ะแล้วก็เอาของที่ต้องใช้นะคะมีนมมีน้ำลูกพรุนแล้วก็น้ำยาบ้วนปากค่ะที่แจ้งไปนะคะแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
ใช่
ก็
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เอามามอบให้นะคะเพื่อเป็นการแบ่งเบาครอบครัว
ครับขอบคุณครับ
อย่างสูง
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เลย
ค่ะยินดีมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับยากรุณขอบคุณครับยา
เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งจังเลย
ยังไงก็ขอให้ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้พันด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
หายเร็วหายเร็วขอให้หายเร็ว
หายเร็วๆแล้วก็
ครับ
เห็นแบบนี้แล้วก็น่าจะแบบร่างกายแข็งแรงแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองได้ดี
เออ
ค่ะ
ครับ
<laughs>
ตอนเย็นพ่อก็พาเดินออกกำลังทุกวัน
เออดีแล้วฮะดีแล้วครับ
ค่ะคุณพ่อ
มีของคุณสัปดาห์ละ2 ครั้ง
เออ
อันนี้ก็ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเราดีขึ้นใช่ไหมคะ
ให้เธอ
ค่ะไม่รบกวนเลยค่ะ
ครับ
ของที่ได้มาก็จะเป็น ในส่วนของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาท่านให้ผมเป็นตัวแทนมามอบให้กำลังพล
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นของเยี่ยมของหน่วยนะครับ
ค่ะก็ต่อยค่ะเป็นน้องสาวพี่ต่ายก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนครอบครัวค่ะ ก็ซาบซึ้งในความห่วงใยนะคะของที่หน่วยแล้วก็ของที่กองบัญชาการนะคะ วันนี้ก็ รู้สึก ยินดีมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ดูแลพี่ต่ายมาตลอดค่ะทางครอบครัวก็ ไม่รู้จะตอบแทนได้ยังไงค่ะก็คือก็จะดูแลพี่ต่ายให้ดีที่สุดด้วยค่ะส่วนหนึ่งค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับครับ
ครับ
ค่ะ